ไลค์เยอะๆก่อน อืมกดไลค์เยอะๆนะ
<laughs> โปรโมทช่องชัดๆ
คือหนูต้องมาเอาผึ้ง
เนี่ยเนี่ยเราจะอยากเราจะต้องเป็นผึ้งนะครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับ เราก็จะต้องเดินอืดอาดไป
คือหนู คือเราต้องเป็นผึ้งด้วยเอาผึ้งมาผสมไง
โอ้ อันนี้ของเพื่อนเป็นตอไม่แพ้ต่อไอ้ระเบิดนะครับ
โอเค
อ่ะเดินไป
มา
เดินไปหุงเพื่อนก็เดินเหมือนกันเพื่อนที่เกียจปรุงยา
ผึ้งก็ดัง เอา
มือเลี้ยว
พี่ว่าทำไมหนูเอานี่ไม่ได้อะ
ผิดอันคนละหม้อของเตปะ
ไม่ใช่ หนูยังไม่ผสมยาเลย
ใช่จะกินยังไง
ใช่ หนูต้องเอาผึ้งมาผสมยา
เราก็จะหยิบผึ้งตรงนี้นะครับที่มันนอนหลับนะครับ เราจะพาน้องเขาไปสู่สวงสวรรค์นะครับ อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์นะครับ เพื่อไปเป็นกำลังใจให้น้องแบบ
แล้วหนู
ให้น้องแบบไปสู่สุคติพระภูมิที่ดีนะครับบ๊ายบาย แล้วเราก็ต้องกินน้องเข้าไปนะครับ
โอเค น้องที่อยู่บน
เพื่อ เกมนี้มันโหดร้ายนะครับ เรา
หนูต้องบินไปหาผึ้งก่อนแล้วก็
เดี๋ยวผมขอลองปรุงยาผึ้งกับไอยาอื่นดิ
โอเค
ลองเอาเป็นแบบทำให้แบบ
หนูจะหนูจะเป็นผึ้งนะคะผู้คุณผู้ชม กดไลค์กันรัวๆเลย โอเค
นี่เป็นผึ้งที่แบบ
กดไลค์รัวๆเลย
เจ ดูนี่ เจนะดูนี่
โอเค
ตอนนี้ผมกลายเป็นผึ้งที่มันแบบมี Robux ติดตัวด้วยนะครับผม
หนูก็เป็นผึ้ง
แต่พี่เป็นผึ้ง Robux
แต่ยังไงถึงเราจะบินเร็วอ่ะพี่
ก็นั่นแหละครับ อือหือมีเพื่อนเป็นนางเงือกด้วยครับ
คือเราต้องไปหาพ่อ วงกุฎไง
ใช่ ไม่ใช่พ่อมงกุฎมันเรียกว่าราชินีครับ
ราชนีใช่ ราชนีแห่งผึ้ง
ผมเข้าไปไม่ได้ มันเข้ายากจริงๆครับ
เราขึ้นไปข้างบนพี่
สวัสดีเพื่อนเพื่อนมันขึ้นยากมากเลย
คะ เพื่อนเพื่อน ถ้าเราเป็นคนทำไมผึ้งมันจะ กินเราอ่ะ
มันเข้าไม่ได้ไง ช่องมันเล็กเกิน
แล้วมัน
แล้วเราก็เข้ามาคุยกับราชินีนะครับ วิธีการไปหาวิธีการเอาน้ำผึ้งนะครับ
ดอกไม้
ก็คือ how to make a honey
หนูไม่ต้องฟังมัน
อะไรนะผึ้งผึ้งผึ้งก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่า
ผึ้ง
วิธีการทำ honey ทำยังไงอ่ะจงไปหาดอกไม้ทั้งหมดทั้งห้าอันมาทำเป็นดอกไอ้นี่นะครับ เป็น honeycomb สิ ซึ่งแต่ละจุดก็จะอยู่แต่ละอันนะ
พี่อ
ซึ่งนายก็ไปดูด้านหลังสิมันก็มีสูตรอยู่ด้านหลัง โอเค อันนี้นะครับเราจะต้องไปตามหา
หนุ่ม ดอกไม้
ดอก ดอกชื่ออะไรบ้าง เฟลี่ เฟรดีซี่โอ้ยหาไม่ออก อันนี้ก็คือดอกบัวนะครับ อันถัดไปก็คือ sunflower แล้วก็มี cactus flower นะครับ เออแล้วก็มีลาวานะครับผมว่าน่าจะอยู่ในลาวา
พี่หนุ่ม
lava flower นะครับ แล้วก็มี sunflower น่าจะอยู่บนท้องทุ่งดอกไม้อะไรสักอย่างนึงครับ
คือเราต้องเอาหาดอกไม้ขาว
แล้วก็ cactus cactus flower ก็อยู่ในไอ
หาดอกไม้ขาว
ไอทะเลทรายนะครับ daisy ดอก
แล้วก็นี่
daisy อยู่ใกล้ๆ water lily ก็น่าจะแบบ อยู่ไม่ไกลหรอกครับอ่ะต่อไปก็คือการออกไปนะครับมันเป็นสิ่งที่แบบเกลียดมากออกยากมาก
เอาหนูออกได้แล้ว
ผมออกไม่ได้ช่วยด้วย
ช่วยไม่ได้ครับ
มันออกไม่ได้รูมันเล็กเกิน แล้วก็นี่ไงครับดอก lily flower นะง่าย แต่ว่าไปไอ้ดอก ดอกไม้สีนั้นอยู่ไหน sunflower นะผมยังไม่รู้เลย sunflower ผมยังไม่รู้นะผมขอ นี่ได้ละ แล้วก็เราได้กระสุนที่ เราก็จะต้องบินกลับเข้าไปนะซูมเข้าน่าจะง่ายกว่าเงี้ยว เออซูมเข้าง่ายมากเลย อ่ะเอามาใส่ ใส่ยังไงอ่ะโอเคได้ละ แล้วก็อันนี้ไงเป็นแล้วหนึ่งอันแล้วเราก็จะต้อง ลงไปทำต่อนะ
คือหนูจะใส่ยังไงหรอ
เราจะต้องซูมเข้านะเต ซึ่งวันนี้ผมก็มาทำกับเตนะครับก็
คือทำยังไงถึงหนูจะไป เอออะไร
ต่อไปก็คือ ไอ sunflower อยู่ไหนอะอ๋อ sunflower อยู่ตรงนู้นปะ เออใช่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 
อยู่ตรงไหน
ไม่ใช่อันนี้มันเป็น honeycomb เลยอะไม่ใช่
มันอยู่ตรงไหน
sun ไอ แป๊บนึงนะผมหาแป๊บ แป๊บนึงนะผมขอไปปลดโพยแป๊บ แป๊บนึงนะผมขอไปปลดโพย แป๊บนึง พี่ไปปลดโพยแป๊บ
คือ คือเราทำยังไงหรอพี่
เดี๋ยวพี่หาแป๊บนึงพี่กำลังเปิดโพยอยู่
คือเราจะทำยังไง คือเราต้องมาหาเออดอกไม้มุมูซัว
<laughs> ไม่ต้องหามุมมัวซั่วๆ
ๆก็หนูไม่เจอ
แป๊บนึงนะ พี่ปลดโพย
พี่ว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะหรือว่าเราต้องไปตอบคำตอบอีก
แป๊บไม่ใช่
หรือว่าเราจะเอาสัตว์เลี้ยงอ่ะ
ไม่ใช่แน่นอน พี่หาสักอ๋อ sunflower มันอยู่บนบ้านตาลุงครับรู้แล้ว
ไหน
sunflower มันอยู่ในบ้านไอ้บ้านที่เราเอาของไปขาย ไอ้นั่นไปขายอะผมรู้ดิ
อ๋อนี่เหรอ
บ้านตาลุงอะบ้านตาลุงอะลุงลุงลุงที่อยู่ในนั้นนะครับนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
มาจากลุงโอเค
พี่
หลุด เอาอยู่ๆก็หลุด พี่ก็ต้องเอาจากพึ่ง หนูมาถึงตาลุงแล้วว่าตาลุง
พี่ต้องทำใหม่ใช่ไหม
ใช่ ดอกไม้สีเหลืองเหรอ ใช่ไหม
ขอบินไป
ดอกไม้สีเหลืองเหรอ
ใช่มันอยู่บนหลังคาบ้านตาลุง
โอเคหนูเอาแล้วแล้วก็ยังไงต่อ
แป๊บนึงพี่ขอไปเป็น แป๊บนึงแล้วก็ไปหาดอกไม้อย่างอื่นเลยแป๊บนึง
แล้วดอกไม้อย่างอื่นมาอยู่ตรงไหน หนูต้องไปเอาให้กับคุณพ่อวงกุในราชา
มงมงกฎ มันมันมันไม่ใช่พ่อนะมันคือราชินี
หนูหาดอกไม้สีเหลือง แล้ว
แป๊บหนึ่งนะพี่ขอไป
โอเคต่อไปสีแดง
โอเคนะครับเมื่อกี้ผมเข้าไปดู เปิดโพยมานะครับ แล้วผมก็หลุดนะครับผมก็เลยแล้วเขาเกมมาใหม่นะ
โอเคคุณผู้ชมหนูเป็นหนูหาอัน
อันนี้ผมก็ได้มาดูดอกไม้ให้นะครับ วิธีก็คือผมไปดูโพยมานะครับ
คือ
วิธีก็คือเข้าไปที่บ้านตาลุงนะนะครับ ที่เราเคยเอาลูกตาไปให้มันนะครับ ลูกตาไปให้มันนะครับ
แล้วทำยังไงถึงเราจากนี้ได้อะ
ลูกตาต้น sunflower มันจะอยู่บนหลังคานะครับ ถ้าเราจำได้นี่ไง นี่ไง
หนูเจออันสีขาวแล้ว
นี่ไง นี่ไงครับ ผมเจอแล้วครับ sunflower
หนูเจอดอกบัวแล้ว
คือมัน ตอนแรกผมก็งงแหละมันเหลือตรงไหนวะที่แท้เหลือตรงนี้นี่เองครับ แล้วก็เอาไปให้ราชินีนะครับผม
เย้ หนู หนูก็เอาจากให้ชา
แล้วก็
ราชนีแล้วก็
แล้วก็เอาไปใส่ต่อนะครับอ่ะเพื่อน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 ตัวใหญ่เกินเพื่อนเข้าไม่ได้โว้ย
โอเคหนูอ่านคลิปได้ถึง โอเค เพิ่งเข้าไม่ได้
ไหนชื่อชื่อช่องหนูอะ
โว้ยเพื่อนไม่เข้าไม่ได้โว้ยเพื่อนตัวใหญ่
ไม่หนูกำลังอ่านคลิป
ชื่อช่องหนู
แล้วก็
เออชื่อช่องหนู
เออไม่ใช่วอร์เมอร์ลิลลี่ดิชื่อว่า
ชื่อช่องหนูอะไรฮะ
เอ่ออาจจะพรฟักทองไง
มันต้องเป็นไอ
ไม่ใช่
sunflower sunflower อยู่ตรงกลาง่
ใช
อ่ะเอาไปปลูก
เปลี่ยนแล้วพี่ออเปลี่ยนแล้ว
วิ่ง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 
พี่ครับ ช่องหนูเป็นชื่ออะไร
ชื่อช่องน้องชื่ออะไร
เตตัสอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะ
เปิดได้ไหมอะ
โอเค
อ่ะได้จริง ก็คือส่งไปให้เราแล้วแป๊บนึงนะคะ
ต่อไปก็เหลือดอกไม้สีแดงพี่ว่าดอกไม้สีแดงหาจากไหน
เจตัส
พี่ว่าดอกไม้หาสีแดงจากหาจากไหนอ๋อ
ก็ติดตามแล้วนี่ นะครับ
โอเค
แล้วก็โอ๊ยอันนี้อะไรเนี่ยมีมีหินด้วย มีเจ้าหินน้อยโอ้ยน่ารัก เจ้าหินน้อยนะครับ สามารถเอาไปปรุงยาได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันปรุงแล้วได้อะไร อ่ะแล้วแค่ แล้วก็ไปเอาดอกบัวนะครับ
ใช่
อยู่ในน้ำนะครับ ตามที่บอกนะครับ บวกบัว
เอ็ก
อยู่เลยครับ
บอก
อยู่ดอกบัวอยู่ทะเลทรายบ้าไปแล้วครับ ดอกบัวอยู่ทะเลทราย ดอกบัวให้ตายไปเลยนะครับ
มาอยู่ทะเล
มันไม่ใช่ทะเลเต็มมันอยู่น้ำตก
มาอยู่น้ำตกเออใช่หนูหาหนูเอามันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเป็นอะไรเพื่อนคอขาดเหรอ แล้วทำไมหัวเพื่อนเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่หนูเอาเอาดอกไม้สีแดงมาแล้ว
เห็นเพื่อนบินลอยได้ นี่ไง นะครับ นี่คือดอกบัวนะครับไม่นั่นดอกอะไรนั่นน่ะ ดอกขาวอะไรขาวๆนั่น
หนูเอาดอกไม้สีแดงมาแล้วครับ
อ๋อฮันนี่ก็เต็มพื้นเลยนะ
คุณผู้ชม
มันเก็บได้ปะ
กดติดตามช่องหนูเยอะๆนั้นคลิปหนูก็จบแล้ว
อ่ะขอผสมเกสรนะ
คลิปหนูใกล้จบแล้ว
ไม่ต้องหรอกว้าไปที่คอนโดน่าจะไกล
มันใกล้จบแล้วครับ
เอ้ย ก็ใกล้ดีกว่านะ
คลิปนี้ต้องเหลือแค่
เฮ้ยทำไมเพื่อนเป็น
คลิปนี้แค่เหลือแค่อันเดียวเอง
ผี ไอ้ไม่ใช่ผีไม่ใช่ผีอ่า
แค่อันเดียวเอง หายากแน่นอนอันเดียว
เป็นอ่าผึ้งสีเรนโบว์
ใช่เพิ่ง
ทำไมผึ้งเป็นสีเรนโบว์
โอเค
ไม่ใช่คุณผู้ชมจับอะไรนะ
คุณพ่อเขาหนูมาให้แล้วดอกไม้สีนี้
อ่ะนกอยู่ตรงนี้ไม่สนใจครับ ไม่เข้าไปไม่ได้ โอ้ยมันหมุนอ่ะ
ต่อไป พี่อ๋อต่อไปเหลือดอกไม้อันนึงคือทำยังไงอ๋อดอกไม้อีกอันนึงมันอยู่ตรงไหน
เทตัสเทตัสไปเอาเทตัสมาแล้วเหรอ
อ๋อเหลือแค่อันนึง
ไหนเจเจตัสอยู่ไหนอ่ะ
หนูอยู่ หนูอยู่หนูพี่คะ ดอกไม้อีกอันหนึ่งมันอยู่ตรงไหน
จะจะต้องการดอกอะไร
ดอกสุดท้าย
ดอกสีอะไร
ดอกสีแดง
ไม่รู้
ถ้างั้นหนูไปหามูมูซัวๆแล้วกัน
ไม่ยอมบอกนะคะว่าดอกไม้สีแดงคืออะไรนะ แล้วแล้วผมขอไปทะเลทรายแป๊บนึง
ดอกไม้สีแดงมันอยู่ทะเลทรายหนูเก็บมาแล้วเหลือแค่อันหนึ่ง
ไม่บอกอ๋อจะเหลือ ไอ้ดอกนั่น
ไอ้ดอกสีแดงอะ ดอกอะไรมันอยู่ทะเลทรายเหรอ
ทะเลทรายไปเอามาแล้วผมพี่ก็ผมพี่นี่ไงครับดอกที่มันอยู่ทางพื้นน่ะตรงนั้นมันก็มีหลายตัวเลือกนะครับก็คือตรงนั้นมันก็มีสองดอกตรงนี้มันก็มีหลายดอกแล้วก็มันก็ดูแบบ มีหลายตัวเลือกนะครับ ดูหาง่ายเลย แต่บางแต่ยกเว้นซาฟาเวอร์นะครับหายาก ผสมเกสรเสร็จแล้วก็กลับไปนะครับ เอาไปที่ขอดอก แล้วทำไมต่อมาไม่มาวางที่ขอดอก โอ๊ย สวัสดีเต้
สวัสดี
ทำอะไรเหรอ
หนูกำลังไปครับ รังผึ้งหนูไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
ดอกลืมปะเจ
ไม่น่าจะไม่ใช่ไม่รู้อ่ะก็เลยเอาไปมั่วๆซั่วๆแล้วกัน คุณผู้ชม หนูอาจคิดได้แค่ หนึ่งสิบเอ็ดเออสิบนาทีเอง
อีเก้านาทีจะทำ อ่าฮะแล้วก็เอาดอกแคนตัสมาใส่
อ๋อไม่ใช่ดอกเดิม
เจตัสตามมา เราจะมาใส่พร้อมกันนะตามพี่มา
เอาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนพี่อยู่ด้านล่างแล้วพี่กำลังจะออกไปแล้ว
อยู่ข้างล่าง
เออ ไปที่ลาวาไงดอกลาวาอยู่ไหน
มันหยุด
ลาวาอยู่ไหนเจ
ไม่รู้
อยู่บน อยู่บนอยู่บนภูเขาไฟไง
อ๋อหนูเห็นแล้วควัน
อยู่ในควันอะ
เห็นอยู่
อาจจะต้องไปเอาที่นั่นนะครับผมว่าน่าจะใช่
ต้องระวังไหม
ไม่รู้นะครับ
ถ้าถ้าไม่ระวังนี่คือ ถ้าหนูตกลาวามันจะเป็นยังไง
อืมไม่ตายครับ
ถ้าตาย
โอ้นี่ไง เถียงชอบเถียงใช่ไหมเนี่ยพี่ตกลาวาแล้วเนี่ย
หนูไม่รู้อ่ะ
เตพี่ลงลาวาแล้วนะขาพี่คิดแล้วเนี่ยหน้าพี่จุ่มไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
<laughs> หน้าเจตก็จุ่มไปแล้วเลยพาเตกลับมาเถอะ
ไม่ว้าไปที่เรา
ไม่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 หวาไม่หวา
โอเค หนูได้มาแล้ว ดอกสุดท้ายมันอยู่ มันหายากไหม
มันก็ไม่หายากนะ
ใช่ไม่หายากเลย ดอกหนึ่งมัน มันเหมือนดอกสีแดงเหมือนกันเลย
การเป็นผึ้งนี่มันก็ยากจริงๆนะครับผม
ใช่ กว่าจะ
มันมันมีข้อเสียก็คือมันเดินมันไปช้าครับบินช้ามาก
ถ้าไปเร็วอ่ะ เหมือนคน
สู้ไฟบักไม่ได้นะยาไฟบัก
ทำไมเวลาเราเป็นคนเวลาเราเข้ารังมัน
โอลี่บิน
แล้ว
เรียบร้อยนะครับผมก็ได้
ทำไมมัน ได้
ครบแล้ว
แล้ว
คือถามจริงมันเอาดอกลาวาไปทำไมโอ้โหน่ากินอ้าวได้แล้วได้แล้ว นี่พี่ได้แล้วพึ่งเฮ้ย เต้ อะไรอยู่นี่ จะว่าไหมเต้ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
อะไรเหรอ
ทำไมตัวเราเป็นอย่างงี้
ใช่หนูว่าไป
วับเลยวับเลยครับ แล้วก็เอามากดล็อกเลยครับ
โอเคหนูมาแล้ว
ตอนนี้นะครับแล้วก็ได้มาเป็นฮันนี่นะครับ
ได้ โอเคหนูจบคลิปได้ยัง หนูหาเจอแล้ว